สวัสดีครับวันนี้ นำมาชม โฮย่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นโฮย่าที่มีถิ่นฐาน อยู่ในบ้านเรานะฮะอยู่ทางภาคใต้นะฮะ ชื่อว่าโฮย่า ตุ้มหูเพชรหรือว่า Hoya lacunosa นะครับ อันนี้เป็น โฮย่า ที่เวลาบานแล้ว มีกลิ่นหอมมากนะครับ จะเห็นว่าดอกที่ ข้างบนเนี่ยนะฮะเป็นดอกที่กำลังบานนะฮะ กลีบดอกสีขาวมงกุฎสี ครีมเหลืองนะครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าลงมาข้างล่างนะฮะ จะเห็นสามดอกตุมๆนั่นคือดอกที่ ยังไม่บานนะฮะช่อนี้จะมี ที่บาน นะฮะ กำลังบาน แล้วก็นี่บานแล้วนะฮะบานแล้วนี่ฮะ ที่กลมๆเนี่ยนะกลีบดอก ม้วนกับทางด้านหลังนี่นะฮะนี่นะ สามดอกนี้นะฮะนี่ ดอกที่เรียกว่าบานแล้วนะฮะ เป็นโฮย่าที่มีถิ่นฐาน ทางบ้านเราส่วนมากพบทางภาคใต้นะฮะ ก็เห็นขึ้นมาถึงแก่งกระจานนะฮะ จังหวัดเพชรบุรีหรืออาจจะขึ้นเลยไปยังไม่แน่นอนยังไม่เห็นนะฮะ อันนี้นะฮะ เป็นโฮย่าบ้านเราครับ ก็ เนี่ยโฮย่าชนิดนี้ ใบ จะมีใบขนาดเล็กนะฮะ ใบขนาดเล็ก ขึ้นไปดูใบข้างบนนะฮะ อันนี้เป็นอีกช่อหนึ่งครับนี่ฮะ โฮย่าตุ้มหูเพชรอันนี้นี่ บานสุดแล้วนะฮะ ก็จะบาน ประมาณ2 วันนะฮะก็จะโรยนะฮะ ถ้าดูอันนี้ก็จะเป็นช่อดอกเล็กๆที่ มีดอกตุมๆอยู่นะครับนี่นะฮะ ลักษณะ ดูนี่ใบของมันนะฮะ ใบก็จะเป็นใบขนาดเล็กนะฮะนี่ฮะ ใบขนาดเล็ก ขึ้นไปดูอีกหน่อยก็จะเป็นอีกช่อหนึ่งนะฮะ นี่เป็นอีกช่อหนึ่ง อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะของโฮย่าตุ้มหูเพชรนะครับเนี่ย ที่ผมบอกว่าเวลากลีบดอกมัน บานหุบมาทางด้านหลังนะฮะม้วนกลับมาทางด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ โฮย่า ตุ้มหูเพชรนะฮะนี่ใบของมันฮะใบเล็กๆครับ ดอกมีกลิ่นหอมฮะถ้า ใครชอบกลิ่นหอมแล้วก็ผมว่าไม่พลาดที่จะ ดมกลิ่นหอมของดอกชนิดนี้นะฮะ ครับ มาให้ดูอีก สักครั้งหนึ่งนะครับชัดๆนะครับ ดอกของ โฮย่าตุ้มหูเพชรหรือ Hoya lacunosa นะครับ